ขอบคุณที่ช่วยชีวิตหนูนะคะ ฮีโร่สาวหล่อช่วยปั๊มหัวใจ นักเรียนถูกไฟดูด เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังโด่งดัง และได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดาคอข่าว และเหล่าบรรดาชาวเน็ตเป็นอย่างมาก เป็นเรื่องราวของนักเรียนหญิงม สาม ถูกไฟดูด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงพยาบาลอุดรธานี นางสาวสุภารัตน์ ภูเหมือนบุตร อายุ ยี่สิบแปด ปี ได้เดินทางมาเยี่ยมนางสาวจิดาภา อายุ สิบห้า ปี นักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนสตรีราชินูทิศ ที่ถูกไฟช็อตเมื่อเย็นวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเหตุการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลอุดรธานี และเกิดไฟฟ้ารั่ว มีผู้คนได้รับบาดเจ็บจำนวน ห้า คน บริเวณเสาไฟส่องสว่าง ประตูหลังโรงเรียนราชินูทิศ ถนนศรีชมชื่น เขตเทศบาล นครอุดรธานีขณะนั้นนางสมทวินอายุ หกสิบสอง ปี ยายของนางสาวจิดาภากำลังเฝ้าดูอาการของหลานสาวพร้อมกับครอบครัว ทั้งหมดได้มีการกล่าวขอบคุณฮีโร่สาวหล่อที่เข้ามาช่วยชีวิตหลานสาว ก่อนที่นางสมทวินจะโผล่เข้ากอดนางสาวสุภารัตน์ก่อนหลั่งน้ำตาด้วยความซึ้งใจ นางสมทวินเปิดเผยว่าตนเป็นยายของหลานสาวขณะเกิดเหตุอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เนื่องจากเป็นคนขับรถมารับหลานสาว ยายได้จอดรถรอหลานสาวอยู่อีกฝั่งของถนน แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น หลานสาวได้ล้มลงหมดสติ ตนทำอะไรไม่ถูกเป็นจังหวะเดียวกันกับนางสาวสุภารัตน์เข้ามาช่วยเหลือเป็นคนแรก ตนได้ใช้คนที่มามุงดูถ่ายคลิปเอาไว้ ก่อนที่จะให้ลูกสาวที่เป็นแม่ของหลานสาวนางสาวจิดาภา โพสต์ลงโซเชียลก่อนมีการแชร์ต่อจำนวนมาก เหตุผลที่โพสต์คลิปเนื่องจากต้องการตามหาสาวหล่อคนนี้ คนที่ช่วยเหลือหลานสาวคนแรก เขาช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถ หากไม่มีเขาหลานสาวอาจจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ต้องขอบคุณเขาอีกคนจริงๆ ต้องการตามหาเขาก่อนที่จะติดต่อกันได้จนมาพบกันในวันนี้